ฝากมาจากหัวใจของชายคนหนึ่ง ส่งถึงปลายทางให้กับนางฟ้า เฝ้ามองทุกยาม เจ้างดงามล้ำค่า เพียงจะแลสายตายังเกินฝัน เป็นท่อนที่ตรงกับสองไพ่ใบนี้มากจริงๆเลยนะ การที่เราได้มีความรู้สึกได้หลงรักใครสักคน แต่มันเป็นใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกว่ามันสูงเกินจะเอื้อมถึง บอกได้เลย ใครสายแอบชอบคุณต้องไม่ควรพลาดในคลิปนี้ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกับผมนะครับ Son of the Sun Son of the Sun ยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับนะวันนี้มารับใช้ทุกคนกันอีกแล้วนะในช่วงบรรยากาศค่ำคืนสบายๆแบบนี้นะครับ ผ่านช่วงมรสุมฤดูร้อนมาได้นะครับ ฝนเริ่มซานะครับ แต่ความรู้สึกของใครบางคนเนี่ย มันไม่ซาลงเลยอ่ะ เธอเนี่ยหนาช่างล้ำค่าสูงกว่าที่เราจะเอื้อมถึง แต่ใจมันก็คิดคำนึง อยากจะดึงเธอลงมาโอบกอดสักที อยากจะดึงเธอเก็บเอาไว้ในหัวใจ ให้รับรู้ซึ่งความในว่าฉันนั้นรักและเสน่หากับเธอมากเพียงใด ไม่มีใครรู้หรอก สามโลกธาตุนี้ใครเล่าจะรู้ว่าความรู้สึกของฉันที่มีต่อเธอ มันยากจะเกินบรรยาย น่าสนใจมากในวันนี้ ไม่เป็นการเสียเวลามาฟังเรื่องราวตรงนี้กันดีกว่า เกิดอะไรขึ้นครับ แค่ขอนางฟ้าเจ้าจงคอย ให้พี่ปีนขึ้นไป ถึงแม้ต้องร่วงมาตายก็ไปหา จะแลกชีวิตแลกทุกอย่าง เพื่อเคียงข้างการดา สัญญาได้ไหมว่าจะรอ ใครรู้บ้างครับเพลงนี้เพลงอะไรนะครับ มาคอมเมนต์คุยกันได้ ผมว่าเพื่อนๆในวัยผมกับวัยรุ่นพี่ผมทันทุกคนเพลงนี้ เพราะมันบูมมาก ไหนดูหน่อยเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้ใช้สำหรับนี้ในการถ่ายทอดเรื่องราวในวันนี้สิ เรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ย เริ่มต้นด้วยสองถ้วย โอ้โห โรแมนติกมาก เริ่มต้นด้วยสองถ้วย ก็รักไง จะให้เริ่มต้นยังไงล่ะซัน ครับ ผมขอโทษ <laughs> ผมขอโทษครับ ก็เพราะว่ารักไง ก็เพราะว่าหลงไหลไง ก็เพราะว่ามีใครคนหนึ่งเข้ามากระแทกหัวใจ ทันทีที่ได้พบหน้า แรกพบสบตา หัวใจนั้นหนาช่างว้าวุ่นเสียจริง ใจเต้นตึกตักตึกตักยิ่งกว่าเสียงรถไฟก็มิปานเลยทีเดียว ความรักความปรารถนา ความเสน่หาที่เกิดขึ้น มันหล่อหลอมไหลรวมเข้าไปในหัวใจ สี่ห้องหัวใจเนี่ยมันสูบฉีดไปด้วยเลือด ซืดซาดซืดซาดซืดซาดชนิดที่ แม้แต่ปั๊มน้ำที่แรงที่สุดในโลกนี้ ก็ไม่อาจเทียบเท่าแรงเต้นของหัวใจได้เลยทีเดียว โอ้โห ความรู้สึกนี่มันช่างมันช่างเป็นอะไรที่ยากเกินบรรยายเสียนี่ แต่วินาทีนี้ยังไงก็ต้องถ่ายทอดออกมาแล้วล่ะ มาใครมีพลังงานแบบนี้ เรามาอยู่เป็นเพื่อนซึ่งกันและกัน ใบนี้อ่านได้หลายแบบมากนะ อ่านได้หลากหลายมุมมอง เอามุมมองแรกก่อน ฉันเคยฝันใฝ่เสมอแหละว่า ใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันไม่ใช่ฝันใฝ่ ใฝ่ฝันเสมอแล้วว่า ฉันอยากจะพิชิตใจเธอให้ได้ ในทุกวันนี้เข้าสู่ประเด็นที่สอง ที่ฉันพยายามอยู่ทุกวันนี้ ก็เป็นไปเพื่อความสำเร็จ เพื่อที่สักวันหนึ่งฉันจะได้อยู่เคียงข้างเธอได้ ฉันจะสามารถยืนอยู่ในจุดเดียวกับที่เธออยู่ได้ ฉันสู้ตาย ฉันไม่ยอมแพ้ ฉันจะไขว่คว้าความสำเร็จนั้นมาให้เธอได้ภูมิใจ หรือทำให้เธอรู้สึกไม่อาย เวลาที่มีฉันเข้ามาในชีวิต Good job man ไม่ว่าฉันต้องพยายามแค่ไหน ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเพียงใด ขอสู้จนหยดสุดท้าย เพื่อไขว่คว้าหัวใจเธอมาให้ได้ สิ่งที่เธอเป็น ตัวตนของเธอ หัวใจของเธอ มันมีค่ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด แม้ฉันในวันนี้รู้ตัวดีว่าฉันไม่คู่ควรกับเธอ แต่ฉันจะทำให้สักวันหนึ่ง เธอกับฉันคู่ควรซึ่งกันและกันให้ได้ อืม ยังมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะครับ เวลาเราแอบหลงรักใครสักคนหนึ่ง อันนี้แชร์ประสบการณ์ส่วนตัว แล้วเรารู้สึกว่าคนคนนั้นเนี่ย อยู่ อยู่ในจุดที่เหนือกว่าเรา เราก็อยากจะสู้ อยากจะพยายามเพื่อที่อย่างน้อยที่สุดอะ ไม่รู้แหละสมหวังหรือไม่สมหวังก็ช่าง แต่ขอให้ฉันได้พยายาม ให้ได้พยายามให้ได้ถึงจุดที่ สำเร็จใกล้เคียงกับคนคนนั้นน่ะ ถ้ามองในมุมหนึ่งผมว่ามันเป็นการสร้างพลังบวกอย่างหนึ่งนะ เป็นการสร้างพลังบวก เป็นการสร้างแรงผลักดันให้เราไปสู่จุดที่ดีกว่าได้ อะไรอย่างเงี้ย ราชินีถือเหรียญ เธอคือคนที่ล้ำค่า เธอคือคนที่มี แสงสว่างในตัว ที่ทำให้ฉันอยากจะเดิน ไปถึงจุดจุดนั้น ไปถึงจุดที่เธออยู่ อยู่ข้างๆเธอในจุดที่เธอเป็น ฉันจะทำให้ได้ครับ Magician ฉันจะทำให้ได้ ฉันจะทำทุกวิถีทาง ให้คว้าหัวใจเธอมาให้ได้ อย่างขาวสะอาด อย่างซื่อตรง อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ จะพิสูจน์ให้เธอได้เห็นว่าฉันก็ทำได้ ยอดเยี่ยมมาก ใครว่ายังไงไม่รู้ ผมยอดเยี่ยมมากกับพลังงานนี้ ถ้าตรงกับใจใครไหนคุยหน่อยซิ ใครมีความรู้สึกอะไรแบบนี้บ้าง นะ ไหนมาพูดคุยกันหน่อยนะ ผม ผมอ่านไปผมก็ยิ้มไปนะเนี่ย ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ฉันจะยอมรับมันให้ได้ แต่อย่างน้อยนะ ขอฉันได้พิสูจน์ตัวเอง โดยการทำให้ความฝันนั้นเป็นจริง มันทำให้ผมนึกถึงเพลงของ Big Ass อะ เล่นของสูง ผมว่าหลายๆคนเคยฟังแน่นอน รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองเนี่ย ชัดเลยเพลงนี้ ท่อนนี้ ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงต้องร้องดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน นี่แหละครับ ไม่อยากให้เธอเป็นภาพในความฝันก็คืออยากให้เธออยู่กับเราในโลกของความเป็นจริงยังไงล่ะ นี่คือสิ่งที่สี่ไม้เท้าบอก The Star ขออนุญาตคว่ำนะครับ ภาพมันโป๊นิดนึง เธอคือสิ่งที่มีค่ายากเกินกว่าที่ตัวฉัน จะปล่อยมือไป หลุดลอยออกไปห่างสายตา เธอคือสิ่งที่มีค่าเกินกว่าที่จะมีอะไรมาบรรยายได้ ตัวตนของเธอ รอยยิ้มของเธอ ความงดงามของเธอ ความหล่อสวยของเธอ สิ่งที่เธอเป็น มันทำให้หัวใจของฉัน มีแสงสว่าง เหมือนกับแสงของดวงดาวที่อยู่ท่ามกลางความมืด เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ คนเก่ง คนดีของฉัน เป็นกำลังใจให้ฉัน ได้โปรด ฉันจะคอยเฝ้ามองเธออยู่อย่างนี้เสมอ คอยดูเรื่องราว การเติบโตของเธอ และฉันจะเติบโตกับเธอไปพร้อมๆกัน รอวันที่สองเรานั้นจะได้สมหวังในท้ายที่สุด สุดยอด อิจฉามาก เอ้ย พลังแห่งความรักเนี่ย ถ้ามันมองไปในเชิงบวกเนี่ย มันก็ มันก็เป็นแรงขับชั้นเยี่ยมให้แก่ชีวิตได้เหมือนกันนะ เพื่อนๆว่าไหม ผมถามหน่อยเพื่อนๆฟังเรื่องราวจนมาถึงตรงนี้มีใครกำลังยิ้มอยู่บ้าง หรือบางคนรู้สึกว่าเรื่องราวตรงนี้มันตรงกับเพื่อนๆในชีวิตจริงตอนนี้บ้างนะยกมือขึ้นสิ อืมยกมือขึ้น เอางี้แล้วกันเดี๋ยวผมเช็คพลังงานให้หน่อยดีไหม ถามว่าเช็คพลังงานอะไร ผมอยากรู้ว่าคุณน่ะ ชอบใครอะสิอยากรู้จังเลยขอดูพลังงานเขาคนนั้นหน่อยนะคนที่ คุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่อะผมอยากรู้ครับว่าเขาคนนี้หรือเธอคนนี้ประกอบอาชีพอะไร นะครับดูได้ทุกเพศทุกวัยนะครับนะไปสลับไว้เวอร์ซ่ากันเอาเองแต่ผมรู้สึกได้ว่าคลิปเนี้ยผู้ชายน่าจะมาดูเยอะ ไม่รู้นะแอบสังหรณ์ใจว่าผู้ชายกับ แอล จี บี ที คิว น่าจะมาดูเยอะนะครับสังหรณ์ใจ แล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆขาประจำนะครับที่สนิทกับผมเนี่ยคุยกันบ่อยๆนี่แหละก็จะมาดูเยอะ ถ้าเรื่องราวนี้มันตรงนะครับนะลองกดน้อมรับคำทำนายใต้คอมเมนต์ดูสิ กดน้อมรับพลังงานก็ได้ใช้คำนี้ดีกว่านะน่าจะ work ผมขอดูพลังงานของคนคนนี้หน่อยได้ไหม คนที่คุณชอบเนี่ยผมใช้สำรับนี้นะ เขาเป็นใครครับดูพลังงานหน่อย ดูพลังงานของคนคนนี้หน่อย แต่ลองทายใจคุณหน่อยสิว่าใช่คนที่คุณนึกไหมขอดูลักษณะพลังงานหน่อย ให้ผมอ่านไปผมยิ้มไปเออ สี่เหรียญครับคนคนนี้ปัจจุบันยังโสดใช่ไหมถามก่อน ทำงานเกี่ยวกับพวกความมั่นคงอะครับเช่นราชการทหารตำรวจนะครับหมอ เออไม่ได้เป็นฟรีแลนซ์ไม่ได้เป็นนายตัวเองนะครับนะอาจจะมีแต่ว่า ไม่น่าจะเป็นอาชีพหลักอาชีพหลักๆเลยน่าจะเป็นข้าราชการใช่ไหม ทำไมครับไปหลงรักทหารหญิงไปหลงรัก พยาบาลหรือหมอคนไหนหรือเปล่าเอ่ย หืม สถานะน่าจะพอๆคุณนะตอนนี้ปานกลาง นะครับนะ Queen of Swords อ๋อผมรู้แล้ว ที่สหายมองเธอหรือเขาคนนี้นะครับจะบอกว่าเพศไหนก็ดูได้นะ คนคนนี้มีมีมีฟิลเตอร์อะไรบางอย่างที่มันขวางคุณอยู่อะและคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เข้าถึงยากเช่นอาจจะมีนิสัยที่ คุณมองว่าถ้าเกิดสมมติตัวคุณไปอยู่ในจุดๆนั้นคุณอาจจะแบบรับไม่ได้หรือรู้สึกว่าเออมันไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีมุมมองอะไรที่ต่างกันกับคุณอย่างเช่นสมมตินะ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่นับถือศาสนาอะไรเงี้ยแล้วก็ปฏิบัติตามหลักคำสอนแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ไม่นับถืออะไรเลยไม่เชื่ออะไรเลยอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเลยมองว่าเป็นฟิลเตอร์ที่มันขวางตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยนะ มีอีกไหม ขอดูลักษณะพลังงานคนคนนี้หน่อย อัศวินถือถ้วยอายุน่าจะไล่ๆกับคุณนะครับผมให้ประมาณ คุณกับเขานะราวๆในเจนประมาณสิบปีได้ นะครับนะอ่ะสมมตินะ สมมตินะอ่ะสมมติตัวคุณที่เข้ามาฟังคลิปผมเนี่ยผมว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะราวๆสามสิบ สี่สิบขึ้นอ่ะสมมติเพื่อนๆอายุประมาณสี่สิบอ่ะ สี่สิบคนคนนี้ก็จะอายุราวๆสี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด อ่าหรือไม่ก็เป็นรุ่นน้องประมาณสักสามสิบแปดอะไรประมาณนี้คือเจนมันไม่ห่างกันมากนะครับอยู่ในเจนรุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละนะครับ Gen X Gen Y Gen Z อะไรประมาณนี้นะอือฮึ เก้าเหรียญแต่คนคนนี้มีฐานะมีมีไม่ใช่มีฐานะสิมีมีพลังงานบวก เรื่องโชคลาภเยอะนะครับคือเป็นคนที่ดึงดูดโภคทรัพย์ นะครับอ่ะจุดนี้หรือเปล่านี่ที่ทำให้เพื่อนๆมองว่าเออฉันจะดีคู่ควรกับเขาหรือเปล่านะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออีกนัยยะหนึ่งคือเก้าเหรียญเนี่ยอาจจะหมายถึงว่างานที่เขาทำอาจจะเป็นงานที่แบบ เออเป็นงานยังไงที่มันอาจจะมีชื่อเสียงก็ได้นะครับมันนะในสายงานของเขาซึ่งก็ข้าราชการเนาะมันก็ตรงค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับในส่วนนี้ อืม สองถ้วย เออ มีอะไรบางอย่างที่คล้ายกับคุณนะถึงจะมีฟิลเตอร์บางๆขวางอยู่แต่ก็มีอะไรหลายอย่างที่ชอบคล้ายๆกับคุณหรือคนคนนี้อาจจะมีมุมมองหรือมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันคล้ายกับที่คุณเป็นก็ได้ขึ้นสองถ้วยเนี่ยคุณเลยเกิดความรู้สึกหลงรักเพราะว่าเฮ้ยเราเจอคนที่มีชะตากรรมคล้ายๆกันเจอคนที่มีเรื่องราวเหมือนกัน น่าจะไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับมุมมองของเพื่อนๆนะนะ มีอีกไหมผมยังไม่อ่านลัคนาราศีนะเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เอามาอ่านอีกทีหนึ่งว่าคนคนนี้จะไปอยู่ในลัคนาราศีอะไร นะครับนะ เดี๋ยวดูเรื่องราวต่อไปอุ้ยไพ่ร่วง อ่ะไพ่ร่วงอ่ะไม่เป็นไร ขอโทษครับพี่ไพ่ อ่า ดูพลังงานของเขาต่อนะ The World คนคนนี้คุณพบเจอกับเขาในโลกออนไลน์ถูกไหมครับ พบเจอกันในโลกออนไลน์เนาะและทุกวันนี้ คุณกับเขาคนนั้นก็ น่าจะยังไม่ได้มีการพูดคุยกันเลยถูกไหมอาจจะมีแค่ตอบคอมเมนต์เล็กๆน้อยๆคนนี้เป็นคนดังในโซเชียลป่ะผมถามหน่อยใช่คนดังในโซเชียลไหม อาจจะไม่ถึงขั้นดาราหรือศิลปินหรอกแต่ประมาณว่าเป็นอินฟลูป่ะที่คุณชอบเนี่ย เออถึงจะเป็นงานข้าราชการนะครับแต่ก็เป็นอินฟลูได้ผมเห็นหลายคนแล้วทหารผมก็เห็นตำรวจผมก็เห็นครูก็มีนะครับที่ประกอบอาชีพเหล่านี้แล้วก็เป็นอินฟลูได้ด้วยเออผมเห็นผมเห็นนะ อินฟลูไม่พอเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็มี อืม มีครับมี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  เจ็ดเหรียญ อืมเจ็ดเหรียญเหรอแล้วก็ยังไงเอ่ย Prince of Swords ทีนี้ผมถามไพ่ไปว่าเพื่อนๆชอบอะไรในตัวเขาเจ็ดเหรียญเพื่อนๆชอบเสน่ห์ครับเสน่ห์เฉพาะตัวที่คนคนนี้มีแล้วคนอื่นไม่มีนะครับนะอ่ะใช่เรื่องเรา flashback หรือมุมมองความคิดอาจจะมีจุดที่ชอบเหมือนเหมือนกันก็ส่วนหนึ่งนะแต่อาจจะมีเป็นเพราะเสน่ห์เฉพาะตัวของคนคนนี้แหละทำให้คุณ มองข้ามไอ้ Queen of Swords ตรงเนี้ยไปได้มันอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะก็ต้องอ่าน มองข้ามบางจุดตรงนั้นไปได้ นะครับนะเออ The Sun คนคนนี้เป็นคนสดใสมากใช่ไหม สดใสยิ้มเก่ง หัวเราะร่าเริงสดใส ใต้สำรับเป็น Queen of Cup จริงๆด้วย เป็นคนมีพลังบวก อ่ะ ในมุมมองเรื่องความเชื่อ มุมมองเรื่องการใช้ชีวิตอาจจะต่างกัน อาจจะต่างกันอะไรแบบนี้ มองต่างกันนะ แต่ก็มีภูมิหลังที่คล้ายกัน มีเรื่องราวที่มันมันใกล้เคียงกัน เสน่ห์เฉพาะตัวที่ถูกใจนะครับ ความสดใส ความดื้อ Queen of Swords ความดื้อ ความน่ารักเฉพาะตัวของคนคนนี้ มันไปกระแทกใจคุณเข้า ทำให้คุณหลงรักคนคนนี้มากๆเลยนะครับนะ พบเจอกันนานไหมเหรอ ผมว่า อันนี้ผมเดาใจเพื่อนๆนะ น่าจะราวๆสี่เดือนครับ สี่ถึงห้าเดือนโดยประมาณที่คุณกับคนคนนี้ได้พบกันนะครับ ไม่สิ หมายถึงคุณพบกับคนคนนี้ในโลกออนไลน์ เออ ที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่ผมอ่านมาตั้งแต่แรกนั่นแหละนะ จากนั้นอ่ะก็พัฒนายาวจนมาถึงตอนนี้นะครับ อันนี้คือลักษณะที่ผมอ่านอ่านมานี่ตรงกับคนคนนั้นไหม คนที่คุณกำลังแอบหลงรักแอบชอบกำลังเพ้ออยู่เปล่าตอนนี้ ถูกไหม ตรงไหม มากน้อยแค่ไหน ทีนี้เดี๋ยวเอาให้ชัวร์ ลองดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องสิ คนคนนี้เป็นใคร ขอดูลัคนาราศีที่เกี่ยวข้อง รวมถึงความหมายนัยยะแอบแฝงอื่นๆนะ ขอดูโดยเพิ่มเติม เริ่มจาก เอาเป็นตัวเลขก่อนก็ได้ครับ ตัวเลขก่อนนะ เดี๋ยวผมจะใช้อ่า Card of Time นะครับสำหรับนี้นะในการอ่าน อ่ะ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะ เลขหนึ่งครับ โอเค แปลว่าโสด ใช่ คุณกับเขาโสดทั้งคู่ เลขแปดครับ คนคนนี้อาจจะเกิดเดือนสิงหาหรือเปล่า เกิดเดือนสิงหา เดือนเลขแปดอะนะ เออ นะครับ สิบเอ็ด บางคนอาจมีฝาแฝด หมายถึงเขาคนนั้นน่ะ อาจจะมีญาติพี่น้องหรือมีฝาแฝดก็ได้ครับ สี่ครับ สี่ ความเหงาเหรอ ความเหงา เออ อันนี้ผมต้องให้เพื่อนๆลองตอบคำถามดูอะว่าไอ้ใบไอ้เลขสี่เนี่ย ไอ้คำว่าความเหงานี่คืออะไร เขาคนนั้นเหงาเหรอ หรือ หรือคุณเหงา หรือเป็นเพราะความเหงาคุณทั้งคู่ถึงได้ ได้มาพบเจอกันหรือยังไง อันนี้ไม่อาจทราบได้นะ อ่ะ ต่อไปครับ ลองดู เอ่อ ราศีลัคนาหน่อยสิ ดูหน่อย ราศีลัคนา ราศีลัคนา เอามาสักสามราศีนะครับ สกอร์ปิโอครับ ราศีพิจิก เลขสิบเอ็ด พิจิก เอ้ย เออ ใช่ เลขแปด นี่ไง เลขแปด สกอร์ปิโอมันเป็นเดือนแปด ถ้านับแบบราศีเมษอะนะ เดือนแปด สกอร์ปิโอ มีอีกไหม Princess ครับ ราศีมีน ผมสงสัยว่ามันเป็นคุณหรือเปล่า ราศีเนี้ย ใช่ไหม คุณเป็นคนมีนปะ เพื่อนๆอะ มีนไหม เลโอครับ สิงห์ โอเค Scorpio Princess Leo นะครับ พิจิก มีน สิงห์ ลัคนาราศีนะครับ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะครับ ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับคนคนนี้นะ โอเค ก่อนเราจะจากลากันนะครับ เดี๋ยวยังไม่จบ ยังไม่จบ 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 ผมอยากจะทายใจคุณอีกนิดนึงแฮะ ถามว่าทายใจเรื่องอะไร ผมอยากรู้อะครับว่าคุณน่ะ ความรู้สึกในใจของคุณที่มีต่อเขาคนนี้ มีอะไรมากกว่านี้ไหม มากกว่าที่ผมอ่านแต่แรกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาไขคำตอบกันด้วย The Hermit Tarot นะครับ จำกันได้ไหมสำหรับความรู้สึกพลังงานนะครับนะ ไม่ได้ใช้นานมากแล้วนะสำหรับเนี้ย เนี่ยเนี่ยสำหรับเนี้ยจำได้ไหมอ่า มาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน มาลองทายความรู้สึกหน่อยสิ คุณคิดหรือมีมุมมองกับเขายังไงนะครับ หรือเกิดสลับกันเขาคนนั้นคิดกับคุณยังไง อ่ะ เรา มันสามารถสลับกันได้นะครับนะ คุณชอบเขาหรือเขาชอบคุณได้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมรบกวนเพื่อนๆช่วยนึกถึงหน้าคนคนนั้นให้หน่อยได้ไหมเออ ลอง ลอง ลองหน่อย อันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวผมนะ อืมใบแรกครับ ได้แล้ว I am coming trust ฉันจะมาแน่ เชื่อใจสิ อันเนี้ยผมว่าเป็นความรู้สึกของคุณแน่ๆ หรืออาจจะเป็นของเขาที่มีต่อคุณก็ได้ ที่สักวันหนึ่งเราทั้งคู่จะได้พบกัน ฉันจะปรากฏตัวในชีวิตเธอแน่ๆ ขอเวลาฉันหน่อย อันนี้คือสิ่งที่คุณคิดนะ ผมลองเดาใจนะ You are my everything คุณคือทุกสิ่งสำหรับฉันในตอนนี้ ความฝัน อนาคต ความสมหวัง พลังบวก เป็นทุกอย่างให้เลย หัวใจ เออ เป็นหัวใจให้กับคุณ Definitely ครับ แน่นอนต้องคนคนนี้ คนคนเดียวเท่านั้นเลย คนอื่นทำไม่ได้ Your matter คุณโคตรเจ๋งเลย เธอเจ๋ง เธอเก่ง ใบต่อมา I don't want to lose you โอ้โห ใบนี้ กระแทกเข้ามาในใจผมเลย รู้สึกว่าได้ว่าใบนี้น่าจะเป็นใบที่มีพลังงานเยอะที่สุดแล้วนะครับ ฉันไม่อยากเสียคุณไป ฉันจะไม่ยอมสูญเสียคุณไปเด็ดขาด ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงต้องลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยง ไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน นี่เลยนะ ขอใบสุดท้ายครับ I'm too afraid to talk to you ฉันรู้สึกกลัว รู้สึกประหม่าจัง หากวันหนึ่งฉันกับเธอได้เจอกัน ผมยิ้มอยู่นะเนี่ย ยิ้มแบบผมยิ้มแป้นเลยตอนนี้ มันน่ารักอะพลังงานนี้นะครับนะ บอกแล้วใครสายแอบชอบคุณฟินแน่ๆแหละนะครับ เพียงแต่ผมอาจจะถ่ายทอดได้กวนบาทานิดนึง <laughs> แต่เชื่อเถอะ มันต้องมีตรงกับคุณสักความรู้สึกหนึ่งแหละ เนี่ยทั้งหมดเนี่ย ตรงไม่ตรงยังไงเนี่ยลองคุยกันหน่อยใต้คอมเมนต์นะ ขอให้ช่อง Son of the Sun เป็นดั่งแสงสว่างที่ชี้ทางให้ทุกคนได้พบเจอทางออกแห่งชีวิต และเป็นดั่งแสงแรกแย้มแห่งดวงตะวันที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและมีความหวังนะครับนะ สู้ๆนะคุณนะ คนคนนี้เป็นความหวังให้คุณแล้วนะครับ ผมขอเอาใจช่วยให้คุณสุขสมหวังในความรักครั้งนี้นะ ขอเอาใจช่วยครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวิดีโอตัวต่อไปนะ ขอให้ทุกคนหลับฝันดีนะครับในค่ำคืนนี้พักผ่อนให้สนิทนะครับนะ จะได้ตื่นมาลุยต่อนะครับผมในเช้าวันสดใสในวันถัดไปครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ